วันนี้ครับเราจะพากันไปหารถคันหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงที่สุด น่าจดจำที่สุด แล้วก็เป็นที่นิยมที่สุดสำหรับรถ Hot Wheels เลยครับ อยากรู้ไหมครับว่าเป็นรถคันไหน นะครับ อ่ะถ้าอยากรู้ลองทายกันมาดูได้นะครับว่า คิดว่าเป็นรถคันไหนครับ มาทายกันดูนะครับ อ่ะให้เวลาทายแล้วนะครับ จะบอกว่ารถอยู่ในแผงตรงนี้นะครับ ที่บอกว่าเราจะหากันวันนี้นะครับ เป็นรถที่อย่างที่บอกนะครับ ออกมายาวนานนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเก้า นะครับ จนถึงปีนี้ก็มากกว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาหารถเนี่ยนะครับ ที่ผมหยิบลงมา สองคันนี้นะครับ Twin Mill กันครับ วันนี้เราจะมาลองหากันดูนะครับ ว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยเราจะเจอรถ Twin Mill ทั้งหมดกี่แบบกี่รุ่นนะครับ แต่ละคันน่าสนใจยังไงบ้าง ไปลองดูกันครับ เอามาดูสองคันแรกก่อนนะครับ คันนี้จะเป็น Twin Mill นะครับเวอร์ชันตูนนะครับ ก็จะเป็นรถที่เขาพยายามทำเป็นรูปการ์ตูนนะครับ ก็คือมันจะหดสั้นกว่า Twin Mill ธรรมดานะครับ แต่จริงๆแล้ว Twin Mill ทั่วไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นรถการ์ตูนนะครับ มันเป็นสไตล์ของ American Hot Rod นะครับ เป็นรถแต่งซิ่งสไตล์อเมริกัน นะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูรุ่นอื่นๆนะครับ ว่ามันน่าสนใจยังไงนะครับ แล้วมันมีแตกลายออกมากี่รุ่นบ้างนะครับ เดี๋ยวไปหากันต่อครับ Twin Mill Toon นี่ก็เพิ่งออกปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เองนะครับ อยู่ในซีรีส์ตูนนะครับ ก็ย้ำความเป็นรถการ์ตูนของมันนะครับ อ่ะ เราลองมาดูคันต่อไปกันดูครับว่าเราจะเจออะไรนะครับ คันต่อไปนะครับเป็น Twin Mill ธรรมดานะครับ แบบปกติเลยนะครับ อยู่ในซีรีส์ของ Hot Wheels Dream Garage นะครับ ออกปีนี้เช่นเดียวกันนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สีสวยเลยครับ และนอกจากสีสวยแล้วเนี่ย รุ่นนี้คันนี้ลายนี้เนี่ยยังมีเป็น Hot Wheels ไอ ดี อยู่คันหนึ่งนะครับ ลายเดียวกันเลยแต่ว่าสีที่ลงบนรถเนี่ยจะเป็นคนละสีกันนะครับ สี Hot Wheels ไอ ดี จะเป็นสี Spectral Flame นะครับ แต่ว่าในชุดแพ็คฟ้าเนี่ยก็จะเป็นสีธรรมดานะครับ แต่อาจจะเงาเงาเหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเรามาเทียบกันอาจจะดูแทบไม่ออกนะครับ ว่าคันไหนเป็น ไอ ดี คันไหนเป็น ตัว Hot Wheels ธรรมดา แต่ลักษณะของ Hot Wheels ไอ ดี แบบนี้จะเรียกว่าเป็น Hot Wheels ไอ ดี Chase นะครับ ก็จะหายากกว่าปกตินะครับ มันก็จะอยู่ปนกับแพ็คฟ้าทั่วไปนะครับสำหรับคนที่โชคดีจริงๆถึงจะหาเจอนะครับ เรามาหารถกันต่อนะครับ แล้วผมก็เจอคันนี้ครับ Twin Mill Gen E นะครับ เป็นรถ Twin Mill เวอร์ชันรถไฟฟ้านะครับ จะเห็นว่าไอ้ตัวเครื่องยนต์ด้านหน้าที่มันขึ้นมาเป็นสองฝั่งเนี่ย เหมือนรถ Twin Mill รุ่นอื่นๆเนี่ยมันจะหายไปแล้วนะครับ เพราะว่ามอเตอร์เนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะครับ รถคันนี้ออกมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ มีออกมาสองสีนะครับ คือสีเขียวกับสีแดงนะครับ ตรงหน้ารถเนี่ยจะเขียนคำว่า Twin Mill Gen E ไว้นะครับ อันนี้สีเขียวผมซื้อมาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็แกะออกมาแล้วนะครับ ก็ดูเป็นสไตล์รถไฟฟ้าแบบโฉบเฉี่ยวนะครับ เนื่องจากรถ Twin Mill เนี่ยมันออกมามากกว่า ห้าสิบ ปีนะครับทำให้มันมีการแตกลายออกเป็นลายต่างๆ เยอะมากนะครับ ตั้งแต่ Twin Mill ธรรมดา Twin Mill Gen E ที่เป็นรถไฟฟ้า แล้วก็เวอร์ชันตูนนะครับที่ให้ดูกันตอนต้นคลิปนะครับ แล้วก็มีเวอร์ชันอื่นๆอีกนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไป เราขยับมาดูแพ็คห้ากันนะครับ แพ็คห้าเราก็เจอ Twin Mill ในชุดของ Hot Wheels Legends นะครับ เนี่ยถ้าใครคิดว่าผมโกหกนะครับ หาว่ารถในตำนานอะไรเป็นรถ Twin Mill แบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยรถ Twin Mill เป็นรถในตำนานของ Hot Wheels จริงๆนะครับ อยู่ในชุด Legends ด้วยนะครับ Legend แปลว่าตำนานนะครับ มันเป็นตำนานยังไงก็คือมันเป็นรถที่ออกมานานแล้วก็ได้รับความนิยมนะครับ จน Hot Wheels เนี่ยเอาไปทำเป็นรถขนาด หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ออกมาเป็นรถของเล่นก่อนนะครับ แล้ว Hot Wheels ก็พัฒนาไปเป็นรถขนาด หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็เอาไปอยู่ใน Hot Wheels Legend Tour นะครับ ก็จะเป็นงานที่ Hot Wheels นะครับ เอารถของจริงนะครับ ที่เหมือนกับรถของเล่นเราเนี่ย เอามาวางโชว์กันนะครับ แล้วก็อาจจะมีการประกวดรถด้วยนะครับ รถที่ชนะก็จะได้เป็นรถของเล่นต่อไปนะครับ แต่ทุกอย่างเนี่ยเป็นขนาดเท่ากับรถของจริงทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าผมมีโอกาสได้ไปดูงานแบบนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูนะครับ อ่ะเรามาหารถกันต่อนะครับ แพ็คห้าเราก็หาเจอแล้วนะครับ คราวนี้มาดูที่ Monster Truck บ้างนะครับ เขาจะเอา Twin Mill มาทำเป็น Monster Truck ไหมครับ เดี๋ยวต้องลองหาดูนะครับ โอ้มีเต่านินจาด้วยนะครับสำหรับแฟนๆเต่านินจาจะชอบนะครับ แล้วเราก็เจอแล้วครับคันนี้ครับ Twin Mill นะครับที่เป็น Monster Truck นะครับ ขายคู่กับ Twin Mill ธรรมดานะครับ รถขนาดธรรมดากับรถ Monster Truck ขายคู่กันนะครับ แต่ถ้าใครตาดีเนี่ยดูรถธรรมดาจะเห็นว่ามันหน้าตาไม่เหมือน Twin Mill ที่เราถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ไม่เหมือนกับคัน Monster Truck ด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นรถคนละรุ่นกันครับ คันข้างบนตรงนี้นะครับจะเป็น Twin Mill ทรีนะครับ เป็นรุ่นที่ สาม ของ Twin Mill นะครับ ส่วน Monster Truck เนี่ยจะเป็น Twin Mill ธรรมดานะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ Twin Mill มันแตกไปหลายลายมากนะครับ อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Twin Mill ทรีนะครับ จุดแตกต่างที่ชัดเจนก็คือส่วนของเครื่องยนต์ที่ยื่นออกมานะครับ มันจะยาวกว่า Twin Mill ธรรมดานะครับ แล้วก็ไฟหน้าอยู่คนละตำแหน่งนะครับ เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวจะแกะให้ดูชัดๆนะครับ Twin Mill ทรี ตรงนี้นะครับ คันต่อไปครับ Monster Truck เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นคนละสีนะครับ แล้วก็คนละรุ่นด้วยนะครับ คันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่แถมรถที่สามารถบี้แบนได้นะครับ อันนี้เราเคยรีวิวรถแบบนี้นะครับ ที่เป็นรถ Monster Truck แล้วก็แถมรถแบนนะครับให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาคลิปลงไว้ที่ description ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะจัดไปด้วยอีกคันหนึ่งนะครับ พอหรือยังครับ ยังไม่พอนะครับ เพราะว่าเราเจอคันนี้ครับ โอ้ไม่ใช่คันนะครับ เป็นรางนะครับ ที่แถมรถ Twin Mill นะครับ Twin Mill ธรรมดากับ Twin Mill ที่เป็น Monster Truck มาพร้อมกันนะครับ ซึ่งรางเนี้ยจะเป็นรางที่สามารถแข่งได้นะครับ Monster Truck กับรถธรรมดาเนี่ยแข่งได้ในเวลาเดียวกันนะครับ เพราะว่าบนรางเนี่ยมีสองไซส์นะครับ ชื่อรางนี้ก็คือ Epic Loop Challenge นะครับ ออกเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะรางนี้รีวิวแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอชมกันได้ ก็อย่าลืม subscribe กันนะครับสำหรับใครที่รอติดตามชมนะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับ ที่เราออกไปเดินหารถ Twin Mill นะครับ เราได้ออกมาเยอะมากเลยนะครับ ใครอยากให้เรารีวิวหรือออกไปหารถรุ่นไหนเนี่ยสามารถ ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้นะครับ แต่ว่า บางรุ่นเนี่ยมันทำออกมาน้อยจริงๆนะครับ บางทีอาจจะเจอแค่หนึ่งคันสองคันหรืออาจจะไม่เจอเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็บางอันอาจจะทำได้บางอันอาจจะทำไม่ได้นะครับ อ่ะแถมท้ายดูอีกคันนึงนะครับ อันนี้ผมได้มานานพอสมควรนะครับ ในชุด Hot Wheels Boulevard นะครับทำมาฉลอง Hot Wheels Garage of Legends เหมือนกันนะครับ ที่บอกว่าทำรถ Twin Mill คันนี้เป็นสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรถล้อยางนะครับ Twin Mill รุ่นคลาสสิกนะครับ ล้อมีขอบแดงนะครับ แล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายจะมีรายละเอียดมากกว่ารถแพ็คฟ้าธรรมดานะครับ คันนี้ผมได้มาประมาณปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปีที่แล้วนะครับ ในไทยยังเห็นมีคนเอามาปล่อยตามกลุ่มใน Facebook อยู่นะครับ ลองไปหาดูกันได้นะครับ ถ้าสนใจคันนี้นะครับ อ่ะ แกะ Monster Truck ให้ดูอีกคันหนึ่งนะครับ มาดูครับ โอ้โห จริงๆแล้ว Twin Mill เป็นรถที่สวยนะครับ รูปร่างโฉบเฉี่ยวนะครับ แล้วก็เหมาะกับสายรางนะครับสำหรับใครที่เล่นรางเนี่ย รถมันแบนๆมันน่าจะไปได้เร็วอยู่นะครับ แต่นี่เป็นราง ถ้าจะเป็นรางก็เป็นราง Monster Truck นะครับ ก็ ให้ดูนะครับ เป็นล้อยางเช่นเดียวกันนะครับ ดูเจ๋งอยู่นะครับ รถคันนี้ ทำสีสวยด้วยนะครับ แล้วก็มีหมายเลข หกสิบแปด อยู่ข้างบนรถนะครับ น่าจะสื่อถึงปีแรกที่ Hot Wheels ทำออกมานะครับ ในปี หนึ่งเก้าหกแปด นะครับ อ่ะ นอกจากนั้นนะครับ ไปแล้วไปให้สุดนะครับ อันนี้เป็น Hot Wheels ไอ ดี Race Portal นะครับ ก็คือเครื่องนะครับที่สแกนรถ Hot Wheels ไอ ดี เข้าไปในเกมของเรานะครับ เกม Hot Wheels ไอ ดี ของเรานะครับ อันนี้นะครับ ก็มีรถแถม สอง คันนะครับ หนึ่งในนั้นก็เป็น Twin Mill นะครับ แล้วสีก็เป็นสี Spectra Flame ด้วยนะครับ สวยเลยคันนี้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง Zunggag ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมพิเศษกันสัปดาห์หน้านะครับ ติดตามกันไว้จะได้ทราบ แล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมของเรานะครับ แล้วเราก็มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ก็สามารถไปกดไลค์กดติดตามที่เพจของเราได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ แล้วก็พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ